แซ่บแซ่บฉันละหมักอันนี้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อ
มักสามพัน
ง สวัสดี เอฟ ซี เดียวแพง
ในห้างเขานะเพราะเรากินบ่เกินสิบอัน สามพันเหลือคนนะ
ไปดีพี่น้อง
เสือ
ตามมันลึก
แม่นบ่ สบายนางไอ้เจ้าห้อง สวัสดีพี่น้อง
แค่นี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อีไก่ คือปากมุ่งปานปากมา
บ่เห็นไหม
โอ้ยนะ
ซอยกันหั่นหมึกหั่นตาม หั่นหมึกหั่นหมูยังเพียงคือมีนางมันบ่น่ะยังเป็นคนอยู่บ่น่ะ
อายแน่ละบ่าว
นี่อะไรยัง
จะน้อยงานกันอายหาย
ร้อยเอาไข่ให้มาไก่สองไข่ เป็น สามสิบห้า
มันจะเกินอะไร
ยังก็อยากข่อยมอวะ
เอาสามเนาะ ในการอันนั้นสอง
เพื่อหั่นหมูย่านร้อยบาทอยู่เพื่อหั่นหมูแล้วนี่ที่ได้ล่าเมื่อเลยพี่น้องเอ้ยท่านแนวนี้
มันนี่ น้ำมันดัง
สิได้อำลาพระจ่าเมื่อ
น้ำมัน
มาเพื่อพ่อเฒ่าเด้อไกเด้อห้ามบ่กินพ่อเฒ่าสิกินเอง
ร้อยกันอมยิ้มบ่เอาให้น้องเด้อกินหวานลายเลย
เห็นบ่มีดเขานะเห็นบ่จ่วๆโลดสำนัง
อีกคืนพ่อเพิ่นก็ใช้บ่เบ็ดกบนะ
บ่ บัตรสลงหงองไปชัดยาหากมา
เอาอีกเลย เงินขายกบบ่ได้ยัง
เบิดแล้วเดินใกล้ทุ่ง
หมูจักโลเฮ้ย
อยากได้พออยากได้อุ้มยิ้มใส่ลูก
สิบ เท่าใดก็สิบเก้าโล
เออก็เลยยั่ว
ใครอยู่เอ้ย
อันนั้นพอแล้วเอามากับน้องบอกกินนะน้อย
ใครอยู่อัน ใครอยู่เอื้อยก็ถือมือใจดีมัน
ตี
หมูมันเหม็นหมูอยู่
อ้าวบ่ให้กินหวาน
หมูอ่ะ
ช็อกโกแลตปลาหนองกิน
เนาะ
เกือบลงเกือบหาโมงแรงประมาณเบิดประมาณห้าสิบบาท
เออนอนเบิดสามสิบห้าบาทแล้วมันสิบ่ลือใกล้หาสิบบาท
ได้ห้าบาทก็เป็นสี่สิบ
ดำ
แล้วคันหา
มันบ่ได้เอาเด้อไข่นี่
มันบ่ได้เอาได้อบัว
โอ้ยนี่เพิ่นเอาอีกเฮา
ก็เป็นสี่สิบแต่มันเอาอันหนึ่ง
ขอสิเมื่อก่อนเด้อ
ยาอีกเลย
เอาเกมยา เอาไปกินรถบ่ต้องมาซักกันดอก
ดำเมื่อส่งบาดาได้เด้อสิเมื่อก่อน เมื่อส่งระบามึงได้เด้อเราซาสิเมื่อก่อน
เขาไม่ได้มีรถได้
ไอ้เจ้าจอยยางซ่อนท้ายเมื่อส่งดอก
ยืมรถประเทศมันให้ประเทศเดียวมันให้
ญาติบ่ได้นี่หัวหน้าเฮาสินอนนอกห้อง บ่ให้หัวหน้านอนนอกห้อง
เออ
นอนบ่ได้
น้องเธอมาเท่าไหร่
บ่ใส่
อุบัติเหตุเจ็บตีนบ่ลงน้องหน้าบ่ได้
ไม่ได้ไปกิน
แต่ลาบคือเท่าน่ะ
ลามาแล้วปะ
กินซุ่มเลย
กินซุ่มคักกะเนาะ
ซูเซล
มีหอยบ่
ลาเลยเด้อพี่น้องน้องสร้างที่บ่บ่นี่
เอาคันคิดแบบว่าเลย
มึงหนึ่งโล
พอกันใหม่จุดหน้าแม่ก็สบายดีเด้อพี่น้องสิสิเบื่อก่อนเนาะ
เย็นมือเลยร้อย
เอาแล้วสบายดี
ใช่ถุงมือ
ข้าวเป็นเช้าหรอจ๊ะ
ตัวใด
มันก็เด็กเก้า
อืมเราจะไปที่เราซ่องพี่น้องจ้า
จะย่อย
ไปย่อย
เอาซ่องไม้เสียบอีก
ตามไปน้องเทศมากกับ
จะย่อยเก็บ
เดี๋ยวก่อนตอนนั้นรอบสุดท้าย
ผมหัวจนเปียก
ใครเป็นโมขีดเนาะใครโมขีดอยู่ได้
ใส่คาตังเกาะนี่ว่า
มันเห็นอ้ามุนหมดเลยนะ
เสียกินสิกินก็ได้
อีไก่
หมูจักโลบ่ได้นะ
ประมาณสิบแปดโล
สิบเก้าโลไป
สิเก้า
สิบเก้าโลไปอยู่สี่สิบแปดโมง
หันอย่าหั่นอย่าอย่าหั่นใหญ่หลายได้ผู้เฒ่ากินบ่ได้
นี่เนาะมันบางๆนะเผื่อไปลวกมันก็โฮด
อ่า
ปากด
หวานเรียบ
ตีกองแรงพอดีพี่น้องเอ้ย
สามโมงเลยทีเดียวนี่นะ
จำอยู่เลยเด้อ
ำขาเนี่ย
ชิบละร้อย
แล้ว
ปิดออกให้คอยแน่
ล่าโลดจ้ะ
โอ้มีการล่าอีก
โอเคปิดกระปิด
ปิดไม่คอยเด้อ
ทำ มาหอสิบเอ็ดก่อน
ให้มันหอสิบเอ็ดอีก
มาจิหอดเลย
ปิดแล้วมาให้ข่อยเด้อร้อย
เนาะมันก็ได้
ตากล้อง
ใช้น้องไก่ไปทางไหนละล่ะ
เฮ้ยอยู่ใส่
ทำพูนเห็นแต่ขา
ยามบูซิน
มันเด้
อย่าทะลักไฟฟ้า
หันออกมาให้ข่อยที่ลอยแล้วก็เอาขาตั้งกล้องปลายปลาไว้แทงคอซา
ใช้ใช้ไก่มาเบิ่งเชียร์พาออกนี่นะใช่ไหมมัน
อ่ามันเป็นตะกินนะเด้อดำเด้อ ขั้นเล่นอยู่เป็นเขียวไปแล้ว
กินมันนี่ไปเบิ่งไปไปเบิ่งไอ้มิ่นด้วยไปเบิ่งไอ้มี่ด้วย
ก็จะมาสู้หั่นแต่เฮิงหมูน่ะ
เบิ่งไอ้มี่ด้วยลูก
เน่กระซ้ำนั่นน่ะ
ยังบ่ได้เบิดจักทงอยู่
ยัง
มาสวดสวดซื่อๆนะก็ได้
หมูจะทงเลยบ่
มีดบอกเขาเลย
โอ้ยกูอยากดำขีดนี่
ไปบ่ได้ไป
หาโมงแรงแหละมันมึงค่ะ
เอามีดหน่อยจับแล้ว
ก็ว่าอยู่
เฮ้ยมีดใหญ่ด้วยเดียวยังไม่เอาทูตะแลบตะแลบอยู่
เอาให้จ่อย
มา
เอาเอามาอืม
ร้อยกล้องมึงอ่ะ
โอ้ยจะแบบอึดบอนขั้น
พอได้พิงเออยมพอได้พิงบ่
พักบ้งนะได้อยู่หาซู
สิได้อีบ่
มัดไปได้จ้ะ
ส้ม เอาเอาน้ำมีอีกที
นี่ก็ขาวขาวพี่น้อง กันโคกเขียวเนาะก้น
ถ้าอีจ่อยคือสีขาวอ่ะ เนาะ
อืมไม่เข้า
บ่มีคมเลย
อืม
เบิ่งน้ำอีกจะนะขอยืมนะ
บุเขาอันนี้ก็ได้
บ่ขอสิคิด
มันแค่ขีดมันก็บุเขาเด้นี่นะ เขาเลยบอก
จัก ลุยไหลลุยไหลลุยไหลอยู่
ขีดไปซื่อ
อืม บ่เธอน่ะซื้อเขาบอกให้แนะนำซื้อมีดอันนี้
มีอันนี้เนาะ
อ่ะมีดเวียดนี่ คันมันบ่เข้าแห้งเฮาก็ อืมใส่หินนะ มันก็จะมานี่
ๆเอาหินเจียมาหลับในนั่นหรือเปล่า
รับเอาแต่คมมัน
แต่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 
ลงเด้อ
มีดลีดนี่มัน ใช้บ่โดนซื้อมาทำอิฐนะเขา
เอาไหมเอาไหม
แต่ว่ามัน
เอาไหม
โดนๆไปนะ
อะไรก็เบื่อเด้อ
เรียบร้อย
กูเมื่อนี้เข้าบ่ใส่มาหินแล้วคนมีเขาใส่แต่หินเจีย
โอ้ยมีจะสิเสียบกู ได้
ไป
ซอยกันพี่น้องคนละไม้ละมือ ตื่นแต่เช้าเด้อจ้อย
เอา
อื่นนะ
เอาไหมเอาไหม
ตื่นสวยคือมื้อนี้บ่ได้เด้
เอาไหมไปโจมาละ
ตื่นเด้อๆเคยแล้วก็ลงมา
อืม
ตั้งมุงปลุกพ่อ
สแคทโทรไปก็บ่ติดบ่เช้านะ
โทรบ่ติด
ปิดนิดนี่
ปิดหนีบนำ
โอ้
การ ปิดปิดเออ
โอ้ โอ้นางไปหาเห็ดปวกบ่วะ
บุเขาเลยมีเข้ากันเลย
<laughs> มีแต่กินมือกันอยู่สองคน เอากระสะจ่อย
กินยังก่อนนะ เดี๋ยวอ๋อผมต้องผมมันออกมาเลยเนี่ย เอาเอาเอาไป อืม เรียกเขาไป
เออบ่เวิร์กมันถิ่มแล้วเนาะ
เจ้าแล้ว ปั๊บ
แอบป้อนลงมาทางนี้เด้ ยาหมอดำเอ้ยหมอ
เอามาส่งไป
โอ้ยงามมาก
เอ้ยแค่ปากคือปากเนี่ย ปาก
ไก่ยุ่น
กูปากมา
ไก่ยุ่นอยู่ป่าหยัก
บุ บุมายืนหน้ากล่อง
ไป
ร้อยเอิญน้องออกไปนะแม่ร้อยมันบังกล้องนะร้อย
หน้ามันยังวะ
อักอักอัก
ไปก็ว่าขึ้นลอย
เปิดกระสิมาโซ่อันโซ่คมหล่อ
ตาดำๆคนตายาวๆอยู่ชนๆหาขยดว่าบ่ฟัง
ปาก ปากกับมุมมุม
มุมคือหยังหน่อย ปากมุมคือหยัง
มุม
ปากมุมปลาลิง ปลาลิงอันนี้นั่นโอ้ย
ปากหยักเนาะ
ว่ามึนตีนแหละบัดนี้
โอ้ยมันตีนแล้วก็
ก็สัมภาษณ์เสี่ยวหน่อยแคท
สัมภาษณ์มาไหน
จะคำสัมภาษณ์ยังสิมาสัมภาษณ์วันไหนสิมาถามกูคืน
วางกุญแจมา
เออมันจองอันนี้เนาะ
เสียสัมภาษณ์อะไรเนาะ
เกี่ยวเขาเมื่อไรบอกหน่อยเด้อ
เอ้า
อยากมา
เห็นได้
เอามาเอาเงิน
บอกก็ได้ว่าสิมาซื้อเขา
พวกพวกดีใจใช่ไหมคล้ายเขาไม่เนาะ
เมื่อไรเกี่ยว
พี่ทิพย์ลงก่อน
บอกแน่หวะ
โอเค
มันกระเช็ดบอกเขาแน่ ให้เจ้านอนแชทหาก็ได้
เมื่อบ่แห้ง
ฮะ สิเมื่อไร
โคตรจีเจ็บสิมึงอะไรเฮ้ย
เมื่อมือไร
เห็นจะได้บะ
บ้า นั่ง นั่งนี่นี่มีอีกอยู่อันหนึ่ง นั่ง
ช่วยหมอดำจุดมากเลย
แม่สิบนาทีแล้วล่าบอกค่ะ
เออ
ล่าแหละปลาลุง
สิบเอ็ดก่อน
สิบหาแล้วแล้วก่อน
เออก็ได้ สิบหกไปยัง
หัวมีดคือดิ
คืองานยัง
งานบุญ นี่ตอนนี้ตอนนี้เนาะ
ก็อันพอเราอยู่อันปากซอยแล้วเจ้าเอ๋ย
เนาะแต่สอง
อายันอ่ะ พออะไร
เหยียดทางที่มันถ่าย
นี่แล้วผู้ช่วยปลาหมึกมันก็ช่วยง่ายได้เนาะบ่ได้
ก็ละเก้า
อืมมันจะจ่อยตอนงามเลย งามคือคนซอยเนาะ
เจ้าแล้วจะจกมาอีกยังโตน
เอาเนี่ยเอาของดีก็ผ่านจะได้
เอาเลยมา
ข่าวประท่านเนี่ยนะบ่ ข่าวประท่านซุกบ่ ข่าวนี่ประท่านซุกบ่
ออกเลย
เออ แล้วไข่แล้วมันจะสิบ่พ้นบ่ห้าม
แม่ ตอนน้อยฮะว่า
คือไว้
พ้นห้าม
อย่ามือเขามาใกล้เต้
จับให้นี่เด้
บาดมือใด
มาแล้วง่ายดอกกูเบิ่งอะ
หาโมง
อย่าลืมเด้อบ่
เกี่ยวข่าวนะ เราสิบริจ้างแล้วว่าสิเกี่ยวเองว่ะ
ท่านท่านบอกท่านท่านบอกจ้าง
มึงดูดิมันกินนะสิบแสน
ท่านจ้างการ
วันละแสนเช้าเลย
แสนเจ้ากับมาวันละแสนกับมาเฮ้ยอยู่ซื่อ
วันละแสน
เอาอีหลี
นี่เราวันละแสนเราก็สิมา
คือไรแต่สิจ้างตัววันละแสนละสนะ
เจ้าก็ยันยันเขาพ่อคนหรอบ่จ๊ะโอ้ยเขาเจ้าเกี่ยวเขาใหญ่เตนเฮามากกับวันละแสนเฮ้ยแต่บิดนั่น
อืม
ของอานากรหมู่เนาะ
อื้อกับเขาอันนั้นนะเขาลุงกิโก้กับวันละแสนกับ
เจ้าเกี่ยวเนี่ย
มันเรื่องกับวันละแสนเฮ้ยแต่บิดนั่น
แต่หัวปีเนาะ
จ้างแล้วก็กับสองสอง
เกขึ้นแล้วเนาะ
สองหากับมี พร้อมสามสิบค่ะ
เข้ายัง
ไม่ได้ดึงอันนี้
แจนกับมาท่านบอกนะตุยนะ
ติดต่อมันไว้ติ
ฮะ
ซุยน่ะ
ตุยนะ
ซุยนะหับบ่อั้น
ถามว่าว่า
แล้วมือเดียว
หาบ่อ่านเฮ้ยเต้งว่ายัดแล้วบ่แล้วมือเดียวยัดครึ่งมือ
เขาที
จะบ่ฮอดอันคาบแค้นจะบ่จัก
โอ้ยมาเบิ่งเขาเขาสะก่อนยังขี่โม่นั่น
โอ้ยห้องหับบ่อ่านเลยเนาะ
หับบ่อั้นก็เป็นสิเข้าห่างเด้อเด้อ
เฮ็ด
เทให้เทก็เท
เขาน้า
เก็บไป
เขาหน้า
เขาหน้าหาหนา
ฮาฮานา
เออเสียน
เนี่ยมันยองแหย่งยองแหย่งค่ะ
พูดขึ้นจะเลย
หึปูแล้วว่าเดี๋ยวนี้
ปูแล้ว
เอาอันนั้นบ่เฮ้ยเองว่าสิมาอยู่
หับบ่อั้นก็ประมาณสี่สิบ
เองว่าสิมา
บ่อ่านนั่นแหละแต่คนที่ไปเฮ้ยบ่แม่นได้คันว่าเราบ่อ่านน่ะแปดโมงเก้าโมงยังมาได
อืม
เห็นบ่ห้องสะพรปีน่ะเนาะเก้าโมง
ไปเด่นลูกไปเด่นอยากได้ยัง
มันก็บ่ไหวเนาะเนาะ
โอ้ยมันก็บ่ไหวแต่กูมาก่อนนี่ติ
อืม
อยากได้ยัง
ได้น้ำเนาะ
เอาแม่ไปยังบาดนี่
โอเคพี่น้องสำหรับที่นี่ไว้ที่นี่ก่อนพี่น้องขอบคุณหลายๆพี่น้องมาไป
ทายว่าสิหาไปยังอย่าว่าสิหาสิหา
ส
ฉันหอดบ่
สำหรับที่นี่สบายดี
เป็นนี่บ่ได้ไปโรงเรียนบ่
นี่